ระวัง ตอนนี้ตับอ่อนคุณอาจกำลังขอให้คุณหยุด แต่คุณไม่รู้ตัว เพราะถ้ามันพัง คุณอาจเป็นเบาหวานโดยไม่ทันตั้งตัว และไม่มีวันหายขาด สัญญาณเตือนที่บอกว่าตับอ่อนคุณเริ่มเหนื่อย มาเช็คกันค่ะ สัญญาณที่หนึ่ง หิวบ่อยเหนื่อยง่ายหลังมื้ออาหาร เพราะน้ำตาลขึ้นแรงและลงแรง ตับอ่อนทำงานหนักตลอดเวลา สอง น้ำหนักขึ้นง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุ อินซูลินสูงเกินไปร่างกายเก็บไขมันเก่ง สาม ชอบกินของหวานแบบหักห้ามใจไม่ได้ เพราะว่าเซลล์เริ่มดื้ออินซูลิน ร่างกายเลยเรียกร้องน้ำตาลเพิ่ม สี่ ปวดลิ้นปี่หรือเจ็บใต้ชายโครงซ้ายบ่อยๆ นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าตับอ่อนอักเสบเล็กน้อย ห้า ผิวแห้งเหนื่อยง่าย น้ำตาลแกว่งพลังงานไม่คงที่ ตับอ่อนเริ่มอ่อนแรง ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้อย่ามองข้ามนะคะ เพราะมันคือเสียงขอความช่วยเหลือจากอวัยวะที่ทำงานให้คุณทุกวัน คลิปหน้าใหม่จะมาบอกวิธีฟื้นฟูตับอ่อนให้กลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง อยากสุขภาพดีทุกมิติ กดติดตามช่องนี้ไว้เลย